อ right. ้าวกาบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคตนะพี่น้องเนาะมืัอนี้เบาพลังกับสิมาัฒน์บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศแต่เข้าแบบเย็นแบบกินหอดแต่เข้ายังน้อยๆนะพี่น้องถึงแบบมันถึงแกมันถัวพี่น้องมอมหน่อยนึงครับบรรยากาศก็อยู่งหาอยู่หน้าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะกล่องมันโมแจงนะกล่องของมันโมแจกจันนึงครับ ไปาเท่าไฟไฟเป็นยูทูบเบอเยกลเหรอไกล้เหรครับเพื่อนไอยู YouTube ่ใสเพื่อได้อยู่ใส่่่อนใหูให่กใม่ไงฮะอ๋มที่แบปันตทบเลนที่ชิทายนี่เห็นแต่ขี้ทอดแต่ข้าวยังน้อยนะพี่น้องขีตทีขีตเนแนวนีนพี่น้อง Tụi ừ. ừ, <laughs> à, mình với song hầu không? nó mình vô hầu không? Kim, có phải vô song xong không? vào phân phụ bảo lạo được bảo lao Bà bảo lạo bảo Nào, phụ nàng nó đẹp nổi Đấy, phụ nàng kia đột điện điện đến nằm đây Khỏi khám Họ sẽ xử thằng ai, ai khuẩn Ai khuẩn, hơi, hơi được ai khuẩn ừ. tôi ฮัดบอซืตม่ฮัดคนหลังเผมเอขาดำมผมตี่ใส่บางย่ามาสม่ตมาตะเทียวนะมาตไปี่รถจีบเด่นแทบุญจะนังใหญ่มันจะมีรถไลยไปมันจะมีรถไล่ไปทาง่รถไเดียวรถส่วนรถจังมามันย้าไปดิน้าป้านเดียมันจะกายเ็ทงไหทงนาคือกนาพี่นอ ห็นแต่กีาอดแตเขายังน้อยอายุสิบสี่สิบอายุสิบสามสิบสองนะพี่น้องเนาะตัวยุจากปีทำริบสองอะไหนข้ามะามสะบาดใหมนะพี่น้องเนาะตัวนี้มันขาดเอาไปได้่เถอะแล้วมวไฟสุกเสร็หมอไปรีบตัวว่นี่

kèn cầm bông muốn lấy gì muốn lấy gì hả? Ừ kèn cầm bông muốn lấy gì vậy? Muốn lấy xuống giòn muốn à, theo đi tít kèn các theo đi đó. À, tăng theo tăng, đằng, đằng tăng đằng theo. tăng theo theo. Vào tí tăng theo đi đi cô đó sẽ bị cầm càn Tăng theo đi đi tăng theo đi đi. Ừ. tăng theo đi đi.

Nói tiếc ngoại khen đột cằn Nói cộng một chạm về, mệt cả bớt ra Bình an không? Rồi tốt Nhiều quá nọng cậu Ồ kìa mấy em bớt ra Nhìn kéo bớt hả? À? Nhìn kéo Ờ <laughs> à, nhìn kéo đi được phải sợ tôi Ồ Phải sợ nạo không kìa, phải sợ nạo đi Hả? Ồ, thứ nừng quá à Nhớ quá đi Kỳ vậy. Thứ Tí tôi Thứ tù Thứ xám ồ hả? Ồ, kỳ vậy mình đừng bao nhiêu kỳ phải đọc, đẹp nội

ไม oh. oh, okay, <sh> <at by> ่เ <mouth> ส mm ีย hmm. ว่าเจ้าอ <sh mà Display> no ้๋อเก่งไหมโอ้โหมันนี่ดูไอ้เปลาไหมมันนี่ผู้ชายก็สี นีมันยังกาดแงงามง่าพี่น้องเลยเด็กหน่อยเด็กหน่อยเด็กยังเป็นเด็กนี่เด็กยังเป็นเด็กอ่ะดรือเดานี่พี่น้องเลยเด็กเป็นเด็กหน่อยไปกับชเคยเป็นยังน้อพี่น้องเนาะเด็กข้าวสมัยยังหน่อยขี่รถถีบเดินแถวให้แยเทห้อยน้าตามบ้านตามเมืองเาพี่น้องเนาะมอนี่เราเกียวงามของหมูยุ้งเงินเท่า ไ <c> ด้สดนะฮะบอกว่าถ่ายวิดีโอจะสวยเนี่ยเฉยไปลรงจองคนจีมาเล้วช่องยูทูปเนี่ยชองยูทูปนี่จะเฉยช่องยูทูปถ่ายแล้วก็ไปตัดต่อล่องยูทูปนี่พวกตัวพวกตัวพิมพ์เรื่องด่วนนี่เห็นทุ่มสัมันเมาพลังเมาแล้วเดินฟิล์มก็ไปเด้อเมาพลังเมาแล้วเมาพลังเมาแล้วเจ้าเจ้าเจ้าตัดคลิปเจ้าคลิปเหรอนายคลิปแล้วตงนายคลิปทุกแม่คลิปหลังเพศก้อนขับเบิร์คลิปตัวนี้ดีเลยค่ะอะไรหนึ่งเออเขับเบิ่งเแล้วนี่เพิ่งคลิปนี้เนี่ ติดตามเขาด้วยอติดตามด้วเออติดตามด้วยกลับไปเรื่องดดในในยูทูบมเห็นโดดสองเ้อตอนผู้ใหญเขาออกมานอ่ะนะพี่น้องนะาอยู become, hmm. ่ผ uh uh, yeah, ู้อยู่พา อีกวอหรอบหนึ่งอีกว่หอบหนึ่งนะมอ่ะละมือละอ้หนี่มอนี่ยังห่าอยู่มากอยู่ไมอเออแกงเด้มอได้จะแข่งกับมอเดียวมอได้จะแข่งกับมอไปไปไปมันไปเขาป่าเราพี่เรา

ตุเยันตุเยันปอดอะไรตัวปอดที่ปอดที่ะโอเคงวยอ๋ต้องขาดิอมัสืเด้อมันมันีได้สัตยันปอดาปอดาล่ะซื้อซื้อยังซื้อยังไม่เือฮัเสอไม่คิดเว้ยอ๋อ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 อออ๋อน๋ออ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 มออ๋ออ์อออด๋ออ๋ออออ๋ออ๋ออออออ๋อออด๋ออ๋อ๋ออ๋ออไออ๋ิอ๋ออ๋ออ๋ออออ๋อ๋ออออ๋ออออ๋อ ซื้อซื้อยังไงสามปีสามสิบเก้าปีมีสามเันยนปอดอยบนนี้ป่ะมาหนึ่งอ๋อซื้อยังท่าตท่าตัวอ๋อมือกับมือมือใส่มือเขี่ยเฮ้ยมือใส่มันอันนี้ติดอะไรตัวเออวันนี้ก็มาถ่ายคลิปเปลาติดะนี่ ไอคิบ m ีไอคิบยังไอคิบไอคิบตลมไคิคมไคิตลุ่นเนาะอยูุ่่นก็มีเ็กนอพีนมามาสุเนาะเ็กนอยกะักสคนไปใช้ไปไปเนนเขาไปโมี้วันโม้นแต่มักาโี้กัไปเป็นรไปดอคิเรไปเียนน้ำเขาไปไปเรียนทางมันจะคนไายคนมันจะมวนไปเออมันจะมวนเรีนน้กันายคนมันจะมวน

กินหอดจะเข้ายังเล็หน่อยมันอยากสั้นๆแนี่ยนิหนึ่งน้อพี่น้องนี่เพราะมันมีไม้ไม้กันสั้นเนาะพี่น้องเนาะโทรศัพท์กับฟังน้องพี่น้องไงเล็กหน่อยไม่เล็กหน่อยเล็กหน่อยเล็กหน่อยกําลังคิดถีไปอยากสั้นๆเนาะมันมีไม้กันสั้นไปนใช่ห้ำมันนะหรออ๋อ เล็กหน่อยส้มนมก็มื่อน้อมันยาดมันหยาดมันหยาดเล็กหน่อยส้มนี้มามอะไรจะมาบอกปิดคลิปเฮานีิมามามาวุ้นมาวุ้นนี่มายืนแบบวุ้นชุกนนี่มามางนี้มายืนอยู่พี่จะตกมายืนอยู่พี่มาอะไรจะมาปิดคลิปเฮามากมาอะไรเยอะกว่าหนิเห็นเออมายืนที่ไหนมาขมานที่ไหนเออขมาเออยายยังขมานรูท้าเออเอาแบบที่ไหน ฝากติดตามหากกดไลค์กดแชร์เอาว่ะเอาฝากติดตามากกดไลค์กดแชร์อ้ัดดงได้วสิไอ้ัดดังไปายที่ายที่นี้ยบาย